ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับสาวเกษตรคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ข้าวก็เกี่ยวเรียบร้อยเบิดแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พามาหาปูจ้า มาเบิ่งกันจ้าว่าจะได้บ่ พืชมาได้นิดเดียวเองจ้า นี่ค่ะ ได้ส่ำนี้ เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานต่อไปเนาะค่ะเนาะ ตามล่าหาปูกันเนาะจ้า นี่ค่ะเป็นสภาพ สภาพเขาเจ้าก้นแล้วจ้ะ หาจ้ะหา หาซอยกันพี่น้อง นี่ค่ะ คือผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ได้บ่หลายปานใดจ้ะ แดดร้อนร้อน พอได้กินอยู่จ้ะ ตัวก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ